Thank you for your post, for your like, for your click ทำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Thank you ค่ะ
Jeff ครับผม
เพื่อนๆ หลายคนคงรู้จักแอป DEEZER ที่บริการสตรีมมิ่งเพลงให้เราฟังกันได้แบบไม่จำกัดใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะเพลงใหม่ล่าสุดจาก kamikaze ซึ่งสามารถฟังได้ก่อนใครที่ DEEZER ด้วยครับผม
ค่ะ และวันนี้ Thank you และพี่ Jeff จะมาแนะนำ Kamikaze App on DEEZER ซึ่งแอปนี้นะคะก็เปรียบเหมือนเพจค่ะ ที่รวมเพลง Kamikaze เนี่ยไว้ที่เดียวเลย แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยค้นหาเพลง kamikaze ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ฟังเพลง kamikaze ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะคะ
อย่างนี้สาวก kamikaze ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมวิธีการ add แอป kamikaze ก็ง่ายมากเลยครับผมแค่เข้าไปที่ลิงก์นี้ จากนั้นกดปุ่ม accept และแอป kamikaze ก็จะเด้งขึ้นมาครับผมทีนี้กด pin แอปนี้ไว้โดยการไปกดที่สัญลักษณ์เข็มหมุดแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ
ด้วยแอป Kamikaze เพื่อนๆ สามารถค้นหาเพลง Kamikaze ได้อย่างง่ายๆ โดยการคลิกไปที่แท็บ Artist ที่มุมขวาบน ชอบศิลปินคนไหนก็กดเข้าไปเลยค่ะ และเพลงของศิลปินคนนั้นก็จะปรากฏขึ้นมา เจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ
อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ Jeff ชอบมากในแอป kamikaze ก็คือส่วน playlist ครับผมซึ่งเป็นเพลงที่พี่กาก้าจัดมาให้แฟนเพลง kamikaze โดยเฉพาะและจะอัปเดตไปเรื่อยๆตาม feel พี่กาก้าครับผมถ้าใครอยากฟังก็คลิกเพื่อฟังได้เลยครับผมหรือถ้าใครอยากจะเก็บไว้ฟังก็กดที่ชื่อ playlist และเพิ่มไว้ใน library ครับผมแค่นี้ก็มี playlist ของเพลง kamikaze ให้ฟังกันได้ตลอดแล้ว
ค่ะ และใครที่อยาก follow พี่กาก้านะคะ ก็สามารถ search ได้เลยที่ kamikaze_music นะคะ Thank you เนี่ยก็ไป follow แล้วเหมือนกัน มีเพลงให้อัปเดตเพียบเลย อย่าลืมติดตามกันนะคะ
แล้วที่สำคัญอย่าลืมฟังเพลงของเราใน DEEZER ด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถ้าเผื่อวันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าโลกจะแตกวันที่เรานั้น